สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังที่รักตื่นแล้วตื่นแล้วตาตุ๋ยอ่ะ ตาตุ๋ยอ่ะ นอนเยอะ วันนี้นะคะมี topic ดีๆก่อนที่นางฟ้าจะออกไปจ็อกกิ้งเราค่อยกลับมาทำ topic ฟินๆยาวๆยาวไปถึงใจคุณผู้ฟังเลยให้ฟังกันนะคะเรามาฟัง topic สั้นๆระมุนต่อใจหลังจากแมวอ้วนตื่นก่อนนะคะ ตอนนี้หน้าแมวมากมาค่ะคุณผู้ฟังวันนี้นะคะมี topic ดีๆให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันนะคะ นางฟ้าจะดูซิว่ามีใครกำลังคิดถึงคุณหรือเปล่าหรือมีใครกำลังแบบว่า ไม่โอเคกับคุณหรือเปล่าเรามาดูอารมณ์เขานะคะ ตอนนี้เขาอารมณ์ไหนกับคุณนะคะอารมณ์แบบเขาอารมณ์ไหนให้ไพ่บอกนะคะสับแล้วเดี๋ยวเราใช้ไพ่สำรับนี้กันนะคะพลังงานไพ่ใบแรกนะคะตอนนี้เขาอารมณ์ไหนกับคุณเรามาดูซิดูซิโอ้โห Eight of Pentacles อารมณ์ไหนกับคุณเหรอเหรียญใหญ่เลยอะเอาตังค์ไหมอะเดี๋ยวโอนให้อยากได้อะไรอะบอกสิบอกเลยเดี๋ยวจัดให้ ตอนนี้เขาอารมณ์ไหนกับคุณเหรออยากทำให้คุณมีความสุขเลขหนึ่งคุณกับเขาอาจจะมีลัคนาราศีในวันเดือนปีเกิดที่มีเลขหนึ่งหรือคุณกับเขาอาจจะเกิดเดือนมกราคมได้นะคะสิ่งที่เขาอยากบอกคุณคืออารมณ์ไหนกับคุณคืออยากให้สิ่งดีๆกับคุณผู้ฟังอยากพาไปกินของอร่อยอยากโอบกอดในวันที่คุณร้องไห้ทุกข์ใจอยากมอบสิ่งดีๆให้ในวันที่เขามีแล้วก็อยากให้คุณมีบ้างอยากให้ในสิ่งที่คุณต้องการแล้วคุณน่ะต้องการจะรับมันไว้นี่คือสิ่งที่เขาอยากบอกคุณนะคะ ใบต่อไปนะคะดูซิเขาอารมณ์ไหนกับคุณในตอนนี้เขาอารมณ์ไหน The Strength Strength ผู้หญิงผู้ชายหมายเลข8เลข1เลข8คุณกับเขาอาจจะเกิดเดือนมกราเกิดเดือนสิงหาได้อารมณ์ไหนกับคุณหรอ รอหน่อยนะตอนนี้เราอะรู้ว่าเธองอนเรา Strength เอามือก่ายหน้าผากเลยอะเขารู้สึกว่าอารมณ์เขาสวิงมากตอนนี้เขาอารมณ์ไหนกับคุณล่ะคะมีผู้หญิงผู้ชายราศีสิงห์อยากมอบหยิบยื่นยัดเยียดสิ่งดีๆให้คุณแล้วก็คิดถึงวันชื่นคืนสุขคิดถึงสิ่งดีๆที่เคยทำร่วมกับคุณผู้ชายผู้หญิงราศีสิงห์ Strength เขาอาจจะเกิดปีขานปีจอปีมะโรงปีกุลปีฉลูแล้วก็ปีละกาได้นะคะผู้หญิงผู้ชายหมายเลข1เลข8คนเกิดเดือนมกราเกิดเดือนสิงหาก็อยากบอกว่าไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลยคุณกับเขาอาจจะไม่ได้เจอกันมา1วันไปจนถึง8วันหรือมีเลข1เลข8คุณกับเขานะคะอาจจะเม้งกันงอนกันแล้วก็ตอนเนี้ยเขาบอกว่าง้อแล้วเนี่ยตอนเนี้ยพร้อมแล้วเนี่ยจะทำอะไรจะแบบว่าจัดมาเลยแบบเจ็บแค้นเคืองโกรธโท ธฉันใหญ่ ประมาณว่าโกรธแค้นเคืองเรื่องใดพี่จัดมาเลยคนดี แต่ว่าพี่จะตอบแทนน้องคนนี้ด้วยการเริ่มต้นยัดเยียดความสุขให้เขาจะขอโทษ เขาจะง้อคุณอารมณ์ของเขาตอนนี้นะคะ อยากได้คุณคืนน่ะ อยากให้คุณกลับมาเป็นคนของใจสเต็ง ผู้หญิงคนนี้กำลังรูปไล้หรือว่าหยุมหัวลาอยู่ หรือว่าสิงโตอยู่ ปกติสเต็งมันต้องเป็นแบบ เสือใช่ป่ะ แต่อันเนี้ยเป็นลา แบบเขาอยากบอกว่าตอนเนี้ยเขายอมแล้วอ่ะ จะยอมให้สั่งและตัดสิน คุณผู้ฟังบอกตื่นมาก็แบบว่าฮัมเพลงเลย ประมาณว่ามีคนนะคะยอมให้คุณสั่งและตัดสิน อยากได้ความรักจากคุณ อยากได้ความเสน่หาความคิดถึงจากคุณ เขาไม่อยากให้รู้สึกว่าแบบเขาของขาดเขาขาดแคลน ใช่ประมาณอารมณ์ก็คือเธอ Eight of Pentacles เริ่มต้นใหม่ได้ไหม ขอเริ่มต้นใหม่ได้ไหม อะไรที่เขาทำให้คุณเสียใจอ่ะ ขอโทษได้ไหมดีกันนะ เดี๋ยวพี่จะพาไปรูดปื๊ดรูดปื๊ดเนี่ย เพิ่งได้บัตรเครดิตใบใหม่มาปะปะ สิ่งไหนใดเล่าที่เอาใจคุณได้ตอนนี้เขาอยากทำมากๆเลยนะคะ Eight of Pentacles กับ Strength คือเขายอมละ อะไรก็ว่ามาจัดมาเลยแค้นเรื่องไหนก็พร้อมผมไว้ให้หยุมหัวเต็มที่เลยนะคะ ใบต่อไปนะคะ ดูซิดูซิเขาต้องการอะไรจากคุณเขาอารมณ์ไหนกับคุณในตอนนี้ดี Hierophant ผู้หญิงผู้ชายเดือนพฤษภาเดือนมกราเดือนสิงหาคม Hierophant ไพ่พระสังฆราชเขาอยากบอกว่า ความสุขเดียวที่เขามีตอนนี้ที่ได้เปิดใจคุยกับคุณ ความสุขเดียวที่เขามีตอนนี้คือได้คิดถึงคุณได้แบบว่าอยากทำสิ่งดีๆให้คุณ คนเกิดราศีพฤษภ 15 พฤษภาถึง 16 มิถุนาอยากบอกว่าณจุดๆนี้คุณรู้ไหมที่เขาอยู่ ใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขในทุกๆวันก็เพราะความรักความเสน่หาความคิดถึงที่เขามีต่อคุณนะคะ คุณผู้ฟังอดทนดูหน้าสดนางฟ้าหน่อยนะมันเหือกมากเลยอะ ถึงหน้าสดข่อยก็เป็นตาหักอยู่เด้ล่ะ <laughs> ใบต่อไปนะคะ The Sun คุณกับเขาอาจจะเกิดราศีธนูอาจจะเกิดวันอาทิตย์วันศุกร์พุธจันทร์ได้นะคะ คุณกับเขาอาจจะมีความแบบว่า มีรังสีออร่า ตัวคุณเองเนี่ยเป็นคนที่มีความเป็น The Sun เป็นคนเก่ง เป็นคนที่สังคมต้องการ ใครๆก็ต้องการ เป็นที่ต้องการของท้องตลาด ใครเห็นก็อยากได้แสงอาทิตย์เข้ามาชโลมหัวใจ คุณอาจจะเป็นผู้หญิงผู้ชายสายฮิลเป็นยูทูบเบอร์ เป็นคนที่เขาฟังแล้วเขาชื่นใจ เป็นคนที่เขาส่องเขาซอมเบิงแล้วเขารู้สึกมีความสุขทุกครั้งที่ได้อยู่กับคุณได้อยู่ใกล้ๆคุณ ณ ตอนนี้มันห่างกัน ไพ่ Strength ออกมานางฟ้ามองว่าเขาอยากให้คุณกลับ มาได้หรือเปล่า กลับมาได้ไหม เขาอยากให้คุณกลับมา กลับมาหาเขาเถอะ กลับมานะคนดี กลับมาทำให้พี่มีความสุข อย่าไปเป็น The Sun ของใครเลย พระอาทิตย์บ้านคนอื่น จะขึ้นตรงไหนไม่รู้ แต่หนูน่ะคือพระอาทิตย์ที่ขึ้นในหัวใจพี่ทุกๆวัน เขาอยากบอกว่าคุณคือความสุขของเขาจริงๆนะ เพราะฉะนั้นหากแม้ว่าขาดดวงอาทิตย์ไป เขาจะอยู่ได้ยังไงล่ะ ขาดน้ำได้ ขาดแบบว่าลมได้ ขาดไฟได้ แต่แค่ขาดแสงอาทิตย์แบบคุณน่ะ เขาจะตื่นมาสดชื่นได้ยังไงอะ นกกาจะมาบินแบบตอนไหนเขาไม่สนหรอก เขารู้แต่ว่าอยากเห็นหน้าคุณนะคะ คนคนนี้นะคะ คิดถึงคุณหนักมาก อยากง้อคุณ อยากเริ่มต้นกับคุณนะคะ เลข1 เลข8นะคะ เลข5 เลข12นะคะ นี่คือพลังงานของคนที่ อารมณ์สวิงกับคุณมากๆ อารมณ์แบบอยากหวนชื่นคืนสุข อยากให้เธอนัวเนียคลอเคลีย อยากให้หยุมหัว อยากให้เธอแบบว่าพูด แล้วก็แบบตัดสินพี่เลยแบบว่าสั่งเลยจะให้ทำอะไรจะให้ไปซื้อโจ๊กกับปาท่องโก๋หน้าปากซอยหรืออะไรก็ได้จะพาไปแว้นทั่วกรุงเทพก็ได้หลายสิ่งหลายอย่างนะคะ ความเป็น Strength กับ The Sun อะไรที่คุณเคยทำกับเขาตอนนี้เขาคิดแล้วคิดว่าแบบจะทำครั้งต่อไปทำให้มันดีขึ้น อาจจะพาคุณไปทำหน้าก็ได้เพราะว่าตอนนี้หน้าคุณแบบว่าดูแบบว่าแก้มเยอะไปปะพาไปฉีดโบท็อกซ์สักเข็มพาไปสปาหรือเจอกันก็อาจจะแบบว่ามีสิ่งดีๆมอบให้คุณก็ได้อาจจะแบบว่าถอยโทรศัพท์เครื่องใหม่หรือว่าซื้ออะไรให้คุณที่คุณชอบนะคะ ความเอาใจไพ่เอาใจและที่สำคัญน่ะอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีคุณน่ะ The Hierophant น่ะผู้หญิงผู้ชายราศีพฤษภราศีธนูราศีสิงห์ราศีมังกรอยากบอกว่าคลั่งไคล้คลั่งรักกลับมาได้ไหมมาเริ่มต้นกันได้ไหมให้โอกาสเราได้ไหมนะคะเขาอยากเจอคุณมากๆเลยอารมณ์เขาตอนนี้คืออยากเจออยากง้ออยากพาไปแบบว่าซ่วยหนาซ่วยหนาแปลว่าล้างหน้า <laughs> ประมาณนั้นนะคะ ขออีกหนึ่งใบใบสุดท้ายนะคะดูซิตอนนี้เขาอารมณ์ไหนกับคุณคะโอ้โห King of Pentacles จริงเขาอยากเปย์อารมณ์เขาตอนนี้นะ เป็นถึง The Sun นะเปย์สักหน่อยดีโอนให้สัก10,000ดีไหมปะเอาไปช้อปปิ้งหรือว่าแบบงอนอะไรจ้าอยากกินอะไรอยาก กินโอมากาเสะไหมเดี๋ยวพาไปกินสักคอร์สหนึ่งคอร์สเล็กๆนะประมาณว่าหรือจะแบบว่าชอบเบาๆอะไรเงี้ยอยากทำอะไรบอกเขา King of Pentacles ผู้หญิงผู้ชายสายเปย์บวกความเป็น Strength มีอีโก้รักคนยากไม่ยอมใครแต่กับคุณน่ะรักหมดใจใหญ่ขี้ดื้อเขาอยากบอกว่าอย่าดื้อมากได้ไหมอ่ะเขาเหนื่อยที่จะง้อทางความจริงอ่ะก็เหนื่อยเหนื่อยแต่ต้องมาง้อคุณในความฝันง้อทางจิตวิญญาณ manifest ส่งแบบว่ากดแรงดึงดูดหาคุณเนี่ยเหนื่อยเหงื่อแตกทุกคืนเลยเขาเหงื่อแตกทุกคืนเลยเวลาที่คิดถึงคุณเพราะว่าแอร์เขาพังแอร์เขาเสียไม่ใช่ เล่นเยอะไปแล้ว เดี๋ยวต้องมีคุณผู้ฟังมาเม้นแบบอะไรก็ดีนะ แต่เล่นเยอะไปหน่อย ไม่เล่นก็ได้ค่ะ ขอโทษค่ะ มาค่ะ ความเป็น King of Pentacles เขาอยากบอกว่าอยากได้อะไรบอกสิ อารมณ์เขาตอนนี้อยากให้อยากเปย์อยากยัดเยียดความสุขให้คุณผู้ฟังนะคะ happy happy นะคะ เดี๋ยวนางฟ้าไปจ็อกกิ้งก่อนนะคะ ไปจ็อกกิ้งก่อนเด้อ เจอกันคืนนี้นะคะ บ๊ายบายนะคะ